สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บริษัท UNISEAWAY Service ประเทศไทยจำกัดค่ะ บริษัทของเรานะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ด้านโลจิสติกส์มามากกว่า 10 ปี เรานะคะมีบริการด้านโลจิสติกส์แบบครบวงจรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริการขนส่งสินค้าทางรถ การบริการขนส่งสินค้าทางเรือ และการบริการขนส่งสินค้าทางอากาศ รวมไปถึงการให้บริการด้านอื่นๆ เช่น บริการทางด้านการเดินพิธีการศุลกากร และการขึ้นทะเบียนใบอนุญาตต่างๆ บริการบรรจุหีบห่อ บริการโกดังเก็บสินค้า บริการขนส่งสินค้าติดตัวผู้โดยสารหรือ Hand Carry รวมไปถึงบริการการขนส่งสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ โดยบริษัทของเรามุ่งเน้นการให้บริการที่รวดเร็ว ภายใต้คุณภาพและความถูกต้อง เพื่อการสร้างความพึงพอใจและประโยชน์สูงสุดให้แก่ลูกค้าของเราทุกคนค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้น บริษัท UNISEAWAY Service ประเทศไทย ยังได้เข้าร่วมเครือข่าย Freight Forwarder Agent ทั่วโลก ซึ่งสามารถให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดให้แก่ลูกค้าของเราทุกคนด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือปรึกษาในเรื่องของการให้บริการด้านโลจิสติกส์สามารถติดต่อเราในช่องทางต่างๆ ด้านนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ